เหรียญโปรยทาน by เหมียวเหมียว สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะเหมียวจะพา มาพับดอกฟรีเซีย อ่ะใช่ ดอกฟรีเซียนี่แหละค่ะ ตัวนี้จะใช้ริบบิ้นสี่เส้นความยาว สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ นี่ แล้วก็พับลงมา ประมาณนี้ เดี๋ยววัดให้ดู อ่ะ ประมาณ สิบ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะทุกคน จากนั้นใช้สายด้านสั้นขัดสีค่ะ จะเพิ่มความเร็วหรือว่าลดความเร็วดูก็ได้นะคะทุกคน อ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึง วางเหรียญเลยค่ะ สอดเก็บ พลิกกลับด้าน และใช้สายสั้นสอดตามแนวเลยจ้า อันนี้สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ สำหรับบางท่านที่ทำส่งลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ให้ใส่เหรียญ ก็คือตัวนี้จะเก็บสายตัวนี้ไว้ จากนั้นพลิกกลับด้านมาจ้า ทำสายให้เป็นแบบนี้จ้ะ เหมือนรูปห่วงนะคะ แล้วก็สอดด้านหน้า จะได้แบบนี้ค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่มุมเลย อ่ะ ห่วงแบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้าย จากนั้นจับรวบเลย จับรวบสี่เส้น แบบนี้ค่ะ และเส้นนี้ก็วางด้านหน้า แล้วก็จับ บิดค่ะ พยายามใช้นิ้วประคองไว้ อ่ะ นี่ของเหมียวก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือถ้าทำแรกๆนะคะ จะ เหมือนเหมือนริบบิ้นจะพับอยู่ตลอดวี คือมันยัง ไม่ถนัด นี่ค่ะ เหมียวก็หมุนมาแบบนี้ ตัวนี้คือเหมียวหมุนหนึ่งรอบครึ่งนะคะ อันนี้คือหนึ่ง แล้วก็กลับมา จะเป็นดอกกุหลาบ ปล่อยเส้นสุดท้าย สามเส้นนี้กอดน้องไว้ สอดเก็บ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ถัดมา ปล่อยออกและสอดค่ะ ถ้า ดึงยากสามารถใช้แหนบช่วยได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยดึงทีหลังก็ได้นะคะ เพื่อความกระชับ เผื่อ นี่เลย และก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้แบบนี้ จับ เส้น เส้นนี้ พับมาด้านหน้า ม้วน ม้วนสอดด้านหลังตัวนี้ พับมาด้านหน้า ลอดเส้นด้านหลัง เราจะมาเสียบตรงนี้ ลอดมาแบบนี้ พลิกริบบิ้นกลับหลัง ริบบิ้นจะมาออกด้านหลังตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ดึง เอาใหม่ หลุด นี่จะใช้นิ้วชี้ประคองไว้ แล้วเราก็ดึงค่ะ จะได้ประมาณนี้ ทำให้ครบทั้งสี่มุมค่ะ พับมาด้านหน้า ลอดด้านหลัง พับกลับไปด้านหลัง และสอด ตัวนี้จะริบบิ้นอ่อนไปนะคะ แนะนำให้ใช้แบบรุ่นกลางๆ พวกตาระฆัง ระฆัง อืม ใช่ ระฆังค่ะ บางคนก็ชอบตาเพชรนะคะ อันนี้น้องจะเนื้ออ่อน อ่อนมากเลย แต่ ที ดับเบิลยู จะแข็งสำหรับมือใหม่ค่ะ แนะนำ แล้วก็สีสวยด้วย อ่ะ หลุดโฟกัสไปละ ทุกคนน้องไม่ออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ รอหน่อยนะ รอเหมียวหน่อยนะ น้องอยู่ไหนอ่ะ ขอใช้ตัวช่วยนิดนึง อ่ะ นี่ มันต้องมีตัวช่วยจริงๆ นี่ค่ะ เส้นสุดท้าย พับมาด้านหน้าสอดไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนไปด้านหลัง จากนั้นสอดเก็บเลย อ้าว ใช้แหนบช่วย จับกลีบตกแต่งค่ะ ไม่ให้พับ อันนี้ก็คือเพิ่ง เพิ่งลอง เพิ่งทำเหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม มันจะพับค่ะ มันริบบิ้นอ่อนแล้วก็เรายังไม่ค่อยถนัด นี่ จะได้ดอกประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าริบบิ้นดีก็จะสวยกว่านี้ นี่จ้า วันนี้เหมียวไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ